ขีบขีบปิ่นปิ่นก่อน
เออ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แล้วมาพ้อกันอีกแล้วในช่องแซ่บแฮง Channel จ้ามื้อนี้ตุ๊กกับบ่าวลาจะพาพี่น้องมากินหมูกระทะท้าลมหนาวค่ะพี่น้องหนาวหนาวแบบหนาวหนาวเลยจ้ะมาเลยจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน น้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มคนดี น้ำจิ้มพิมพ์พิพาย น้ำจิ้มช่วยเหลือสังคมค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ บ่ดราม่ากันเด้อ ผู้มักเพิ่นก็มี ผู้ซังเพิ่นก็มี ตะเกียบข้าพเจ้า พี่น้อง สามชั้น ย่างให้น้ำมันออกหลายๆ แน่ แซ่บ แซ่บแฮง เห็ดเข็มทอง ผักบุ้ง โต๊ะมันก็สิอยู่ไกลแน่นิดนึงพี่น้อง ก็สิลุกๆ นั่งๆ จังซี่แหละเด้อจ้ะ ทั้งคลิปเลย <laughs> ใส่ผักเลยจ้า ผักบ่ได้ใส่ทางหน้าดอกเด้อ เพราะว่าก็สิลุกบ่ฮอดทางหน้า นี่เด้ ใส่บักพริกยังเพิ่ม พวกข่อยก็อยากได้พริกเพิ่มได้ เพราะว่าของข่อยบ่ทันเผ็ด น้ำจิ้ม บีบมะนาวใส่อีกก็แซ่บ ใส่กระเทียมหลายๆ แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ แซ่บมาก ใส่วุ้นเส้นด้วย มาม่า อย่างแค่เส้นกัน
นี่ครับ เนื้อนุ่มๆ เลย
นุ่มอีหลีบ่ โอ้ มันก็สิอยู่ไกลนี่เด้อพี่น้องมื้อนี้
นุ่มไหมอะ
บ่ ของข่อยกรอบ ข่อยกินสามชั้น
อ๋อ
แซ่บมาก บอกเลย
อากาศก็หนาว
ๆ ลมมึงพี่น้อง ลมหุยๆ อยากกินผัก วุ้นเส้นค่ะทุกคนค่ะ กระบวง กระบวงยกไปยกมาก็สิโลน วุ้นเส้นร้อนๆ ตุ๊กขออนุญาตนั่งโต๊ะก่อน มันไกลมือ เอาเก้าอี้มานั่ง เออ เก้าอี้ เขาเรียกเก้าอี้เนี่ย แซ่บมาก นี่นะคะ พี่น้องมึง โอ้ เห็ดเข็มทองร้อนๆ ยั่วๆ แซ่บมาก สามชั้นแบบ <laughs> เกรียมๆ กรอบๆ เลยพี่น้อง บ่กรอบก็จักสวยจังใดเนาะ วันนี้พาพี่น้องมากินแต่เช้าเลยจ้ะ ก่อนเวลาเปิดร้าน เลิศมากแม่ ต้องจัดเลยจ้ะ อากาศแบบนี้ โอ้ย ฟินคัก หมูนี่ตุ๊กบ่ได้มักดอก เพราะว่าตุ๊กบ่อยากกินมักจ้ะ มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ เพราะว่ากะว่าเอาสามชั้นมาย่างแห้งๆ นะ ก็เลยบ่อยากมักหยัง เลิศ เลิศ เนาะ น้ำจิ้มแบบใส่หลายๆ สะใจ
น้ำพอไหม น้ำใส่อีกไหม
พอแล้วละ ใส่เลย บรรยากาศเหมาะมาก แจ่วฮ้อน หมูกระทะ จิ้มจุ่ม โอ้ย ต้องฟีลนี้เลยค่ะพี่น้องขา
แขนออกหน่อยเด้อ
เอา
นี่ครับ เห็ดเข็มทอง
โอ้ย จังแม่นมาสีงามยั่วๆ แท้ล่ะ วันนี้อยู่ไกลก็สิกินแบบยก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  ย่านพี่น้องบ่เห็น <laughs> มา มา ต้องซดน้ำด้วยพี่น้อง กินหมูกระทะนี่จังแซ่บแหละอรรถรส สุดยอด
แบบนี้ก็นุ่มนะ แบบ ยังไม่แห้งมากเนี่ย
ไฟเริ่มอ่อนแล้วพี่น้อง ดีว่าย่างไว้ก่อน บ่คันบ่ทันหิวเด้นี่ สุกบ่ทันหิว ใส่เส้นลงไปอีกค่ะ ซื้อหมูมากิโลหนึ่งจ้ะ แต่ว่าตุ๊กบ่ได้ใส่ขึ้นมาเบิด เพราะว่าบ่ได้ว่าสิเฮ็ดคลิปยาว ก็เลยเอาใส่มาน้อยๆ เห็ดเข็มทองน้ำจิ้มแบบพี่น้อง ยั่วๆ มา
ม่าครับ
ขนาดย่างไว้นี่ยังบ่ทันกินเลยพี่น้อง น้ำบ่
เอาแบบแห้งหรือแบบนุ่ม
เอาแบบแห้งกรอบ
แห้งกรอบนะ
แห้งกรอบก็ซ้ำแล้วอีกแหละ
ขอแบบนุ่มก่อนแล้วกัน
วุ้นเส้นร้อนๆเลยจ้า พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ มาจ้ะ บ่รอแห้งแล้ว กินเลยค่ะ ทุกคนค่ะ น้ำจิ้มแบบ 9 โมงละ ร้านเปิด เอาปิดร้านก่อนอีกจักครึ่งชั่วโมงพี่น้อง กินหมูกระทะ <laughs> อยากได้ฟีลอากาศแบบหนาวๆ ปิดแอปก่อน มันก็หมุนอยู่ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ ไฟอ่อนแฮงหรือบ่ไฟ
อืม
พอแล้วพี่น้อง ไฟอ่อนแล้ว เดี๋ยวตุ๊กสิเติมไฟแล้วกินต่อ ตุ๊กก็สิอำลาพี่น้องส่ำนี้แหละ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ มักตุ๊ก มักเฮาสองคน ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าหลงเบิ่งคลิปของเฮาจนจบนำเด้อจ้า และที่สำคัญคือ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปแซ่บๆ คลิปต่อไปของเฮาสองคนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ